คอกของพ่อเนี่ย การดูแลรักษางัวนี่พ่อเฮ็ดจั่งใดมีมีแพทย์มาแบบว่ากำหนดเวลาชัดเจนเลยแม่นบ่ว่าระยะเวลานี้ช่วงก่อนลงไร่ลงนาเนี่ยมาฉีดวัคซีนตัวนั้นตัวนี้ครับ
โอ้คันคันเขาประกาศทางอั่นทางพยาบาลประกาศว่าแพทย์ปศุสัตว์สิมาฉีดงัวเด้องัวปากเข้าเพื่อป้องกันป้องกันจังซี่นะ
ครับ
ก็ฉีดนำเพิ่นจังซี่นะมาฉีดอยู่คอกเลย
อ๋อ ครับครับนี่ครับพี่น้องหญ้าหวานอิสราเอลหวานอิสราเอลครับ
หวานอิสราเอล
ของสวน
สั่งมาจากกาฬสินธุ์
พ่อพานเพิ่น
ซื้อมาจากกาฬสินธุ์ทางเคอรี่นี่ก็รออันนี้มันทิ้งแม่นบ่
ครับ
นี่ปลูกได้เรื่อยได้นี่
อืม
ข้างบนให้วัวนี่ข้างนี้ตัดให้งัวนู่นนี่ขายให้หมูนี่
ครับ
แม่นบ่ขายให้งัวยำเลยนี่
ส่วนส่วนล่างนี่คือตัดแล้วเนี่ย
ตัดแล้วปลูกเรื่อยๆ
ปลูกได้เลยเนาะครับ
ปลูกเรื่อยๆบ่
บ่มีตาย สภาพดินบ้านเฮาทั่วไปเนี่ยแหละ
ได้คือเก่า
เกษตรกรวันหยุดสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งท่านที่เพิ่นเลี้ยงงัวเพื่อเป็นรายได้เสริม แล้วก็มีหญ้าสำหรับให้งัวกินพร้อม เดี๋ยวมาเจาะกันว่าเพิ่นมีเคล็ดลับอันไหนที่เลี้ยงงัวให้งัวงามงัวใหญ่งัวบ่จ่อย และเพิ่นใช้หญ้าอันใดปลูกให้งัวเพิ่นกิน ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อพานนะครับพ่อพานสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้พ่อคอกงัวนี่งามเนาะครับ
โอ้ไม้ธรรมชาติไม้ยูคาน้ำหน้ามาเฮ็ดแบบประหยัดนะ
โอ้คอกงัวนี่ก็คือเอาเอาเป็นเป็นไม้ยูคาทั่วไปที่
ไม้ยูคาทั่วไปเออน้ำน้ำหน้านี่แหละ
อืม ครับ
ทำเองด้วย
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองทำเอง
เอามาใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดเนาะพ่อเนาะ
สูงสุด
ก็คอกของพ่อเนี่ยก็คือ คือต่อออกมาภายนอกเพื่อจะให้ให้งัวเนาะพ่อ
ให้งัวมันตากแดด
ให้งัวมาตากแดด อืม อันนี้ก็คือเพิ่นกินหญ้าอิ่ม
หญ้าอิ่มหญ้าเพียงพอแน่นอน
หญ้าเพียงพอเรียบร้อยแล้ว กินหญ้าแล้ว เพิ่นก็สิออกมาตากแดด
ตากแดด
โซนโซนนี้เนาะพ่อเนาะที่ที่เฮ็ดไว้ก็คือบ่ได้บ่ได้ขังคอกตลอด
โซนตากแดด บ่ได้ขังคอกตลอด
อืม การตากแดดนี่มันดีจั่งใดพ่อ
เขาว่ามันสิกินน้ำหลายทับแข็งแรงนำสินะเพราะว่างัวเป็นพืชมันมันสักมักสิแข็งแดดจักหน่อยงัว
อืม
มันบ่คือควายเด้ควายมัน
ครับ
มันมักร้อนมักร้อนบ่ได้ควายร้อนบ่ได้
อืม
งัวมันสิมักอบอุ่นจักหน่อยนะเทื่อมันต้องการแดดออกมันเล่นไป
งัวนี่มักแดด มักแดดแล้วก็สู้แดดสู้แดดในจักจักหน่อยกว่าควายเนาะพ่อเนาะ
ค่อนข้างมักแดด มักแดดจักหน่อยอยู่
อืม เอาเวลาเพิ่นออกมาข้างนอกนี่ก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคในโตเพิ่นนำแม่นบ่ เพราะว่า
แม่นแม่นแม่น
บางทีถ้าคอกเขามันจื้นมันหยังจั่งซี้มันก็อาจจะเฮ็ดให้เกิด
ก็มีมีส่วน
ปาก โรคเท้าปากเท้าเปื่อยหรือว่าเชื้อรานำจั่งซี้เนาะพ่อ
ก็มีส่วนอยู่
มีส่วนเนาะเวลาตากแดด แล้วคอกของพ่อเนี่ย การดูแลรักษางัวนี่พ่อเฮ็ดจั่งใด มีมีแพทย์มาแบบว่ากำหนดเวลาชัดเจนเลยแม่นบ่ว่าระยะเวลานี้ช่วงก่อนลงไร่ลงนาเนี่ยมาฉีดวัคซีนตัวนั้นตัวนี้ครับ
โอ้คันคันเขาประกาศทางอั่นทางพยาบาลประกาศว่าแพทย์ปศุสัตว์สิมาฉีดงัวเด้องัวปากเท้าเพื่อป้องกันป้องกันจังซี่นะ
ครับ
ก็ฉีดนำเพิ่นจังซี่นะมาฉีดอยู่คอกเลย
อ๋อ ครับครับก็สิเป็นปศุสัตว์อำเภอเนาะ
ปศุสัตว์อำเภอ
แจ้งมาทางผู้นำชุมชนให้
ครับทางชุมชน
ให้ให้พี่น้องที่เป็นเกษตรกรเลี้ยงงัวนี่เตรียมตัวแจ้งเพิ่นไว้ว่าเลี้ยงจักโตเพิ่นก็สิ
นี่ตัว
มียามาฉีดให้
มาฉีด
ฟรีบ่ครับหรือว่ามีค่าบริการเล็กน้อย
บ่แล้วแต่สิให้ธรรมดาก็ฟรีล่ะแต่ว่าก็ให้ค่าเพิ่นฉีดตัวละยี่สิบบาทนี่ล่ะ
อ๋อ อ่า ครับครับ
ค่าเพิ่นย่างมาเนาะ
ค่าเอ็มร้อยกระทิงแดงอ่า
เออ
<laughs> ก็ก็เฮ็ดให้งัวเราแข็งแรงขึ้นเนาะพ่อเนาะ
แข็งแรง ปลอดภัยจากโรคเท้าเปื่อยสินะ
อืม
เพราะเป็นเพิ่นว่าวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าปากเปื่อยส่วนมากเป็นโรคนั่นล่ะ
ครับก็แล้วแต่จังหวะที่มันเป็นโรคหยังระบาดแรงแรงเพิ่นก็ทางหน่วยงานราชการเพิ่นก็ออกมาเบิ่งมาให้ความรู้แล้วก็หาวิธีป้องกันช่วยเราเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
แจ้งผ่านผู้ใหญ่บ้านมา
เตรียมภัยพยาบาล
ครับ
พยาบาลประกาศให้ราษฎรทราบก็เตรียมพร้อมจังซี่นะ
อืม ครับครับแล้วคอกนี่พ่อขออนุญาตถามแหน่ว่าพ่อลงทุนเบิดหลายปานใดครับ เอาคร่าวๆพ่อจากวัสดุที่พ่อเฮ็ดเนี่ย
โอ้ยวัสดุใหม่ก็บ่ได้ซื้อติล่ะซื้อแต่สังกะสีสังกะสีพันเก่าเขาซั่นเด้สังกะสีมือสามมือสองพุ่นนี่
อ๋อ สังกะสีมือสาม
เอามือเอามือสามไปเลยสังกะสี
อื
มันก็เลยบ่ได้รูปแบบแล้วสังกะสันตัวสั้นตัวยาวก็มีนะ
มครับ อ่าอ่าอ่าครับพ่อ
แต่ว่าก็แข็งแรงอยู่เด้
อืม ครับเบิ่ง
หัวก็บ่มีหัวแน่นอนเลย
ครับ
แบบว่า
สังกะสีนี่เฮ็ดมือสาม โดยเฉลี่ยค่าใช้จ่ายคือหลักหมื่นก็อยู่ประมาณถึงบ่พ่อหรือบ่ถึง
บ่บ่ถึงหมื่น
บ่ถึงหลักหมื่นเอาเป็นว่าหลักพันเนาะพ่อ
บ่ถึงหมื่น ประมาณแปด แปดกว่าๆมานี่ล่ะแปดพันกว่านี่ล่ะ
อืม ครับแปดพันกว่าเพราะว่าหลักๆก็ซื้อสังกะสีแล้วก็อาจสิมีเป็นเสาเนาะพ่อ
เออเสาเกี่ยวกับเสา
อ่า มีเสาเป็นเสาปูนแต่พ่อใช้เสาปูนเพื่อจะให้มัน
เสาปูนเพื่อเพื่อการผุ การผุเพื่อความทน
มันผุความแข็งแรง เพราะว่าคอกของพ่อเนี่ย เป็นคอกที่อยู่ติดกับนาเนาะพ่อ
ที่ลำหน้า
ครับ ก็เลยต้องใช้เสาที่มีความแข็งแรง เพราะว่าอยู่นานี่มันค่อนข้างจะลมแรงแหน่จักหน่อย
ลมแห้ง
บ่คืออยู่ในเขตชุมชนมีบ้านบังกันหลายๆเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่น ก็บ่เห็นผูนำละ
อืม
มันเป็นไหมมันผูไว้
ครับพ่อ โอ้อยู่นี่ ปลูกหญ้าหลายเนาะพ่อเนาะพาพาคุณพ่อพายางชมหญ้าเลยครับ
ยานี่ อันนี้สร้างมาจากกาฬสินธุ์เลย
หญ้านี่สร้างมาเนาะพ่อเนาะ
สร้างมาทางอิหยังก็โคเรตอิหยังไฟ
อ๋อเคอรี่เนาะพ่อ
เคอรี่เออว่าเขามาส่งถึงบาทเลย
อ๋อ ครับครับครับ
ตัวละสองบาทแค่ค่าคืบเนี่ย
ต้นละสองบาทเนาะพ่อที่พ่อ
ตัวละสองบาทซื้อมาตัวละสองบาท
อืม
พื้นที่ไร่พวกถึงไร่มั้ง
ครับผม
ประมาณไร่หนึ่งอยู่นะ
โอ้ซื้อมาต้นละสองบาทเนาะครับนี่ครับ
ตัวละสองบาทจากกาฬสินธุ์
คอก คอกของพ่อเพิ่นครับให้มองมุมให้ดูมุมกว้างกันครับพี่น้อง งัวก็สิย่างออกมาเล่น
นัวมาตากอากาศตากแดด
ครับมาตากอากาศ
อาบแดดว่าไง
มาตากอากาศมาชม
มาอาบแดด
ชมแล้วก็ ฝั่งนี้ก็สิเป็น
เนี่ยเนี่ยมึงยาน้ำหอม
ครับเนี่ยเมืองหญ้า
งัวมันเนี่ยมึงยามันกินยา
อืม
ยางยาไว้แล้วก็เกี่ยวให้มันหน้า
ครับ
ใส่วิธีเกี่ยวให้มันเลย เกี่ยวยัดใส่ยัดใส่อิ่มเพเลย
ดีมเลยเนาะครับ
อิ่ม
<laughs> ส่วนส่วนหญ้าที่พ่อปลูกฝั่งเนี่ยเนี่ย เป็นหญ้าอันใดนะครับพ่อเขา
เนี่ยเปียกแคละ
ตัวนี้เป็นหญ้าเนี่ยเปียกแคะเนาะครับ
เอามามาเสริมเล็กหน่อยหรอกมันมีเอาสองพันนะมาปลูกตัวนี้ยานี่เปียกแคละ
อืม ครับผม เอาเอ้ยเบิ่งครับพี่น้องหญ้าเนี่ยเปียกแคะครับตัวนี้
นี่เปียกแคละตัดตัดสั้นๆแล้วก็งอกใหม่ ยาว
อืม
ตัดสั้นแล้วยาวตัดต่อกี่นางปงไม่ไปเรื่อย
ครับ ปลูกเทื่อเดียวตัดแล้วก็ปงไปอีก
เพื่อเดียว แล้วเหลือปง
อืมครับพ่อพอส่วนใหญ่ก็สิให้มีหญ้าเนี่ยเปียกแคะกับ ฝั่งนั้น
หวานหวานอิสราเอล
ฝั่งนั้นหวานอิสราเอลครับพี่น้อง
นี่นี่ตัวนี้หวานอิสราเอลตัวละสองบาทซื้อมาจากกาฬสินธุ์
อืมครับนี่ครับพี่น้อง
เคอรี่
หญ้าหวานอิสราเอลหวานอิสราเอลครับของสวน
หวานอิสราเอล เราสั่งมาจากกาฬสินธุ์
พ่อพานเพิ่น
ซื้อมาจากกาฬสินธุ์ทางเคอรี่
ส่งมาทางเคอรี่ซื้อ ซื้อเขามาคือกัน
ซื้อมาตัวละสองบาท
แล้วก็ ต้นละสองบาทแล้วก็
แต่เอามาขายนี่ ตัวละตัวละบาทแถมอีกเยอะ
มาปลูก อืม
นี่เอาดึงดึงน้ำบ่
เอาเอาขึ้นช่วยจากต้นได้ป่ะพ่อ
ตัดสันจิ้มตัดนี่ นี่ก็รออันนี้มันทิ้งแม่นบ่
ครับ
นี่ปลูกเรื่อยๆเลยนี่
อืม
ข้างบนให้วัวนี่ข้างนี้ตัดให้งัวนู่นนี่ขายให้หมูนี่
ครับ
แม่นบ่ขายให้งัวยำเลยนี่
ส่วนส่วนล่างนี่คือตัดแล้วเนี่ย
ตัดแล้วปลูกเรื่อยๆ
ปลูกได้เลยเนาะครับ
ปลูกเรื่อยๆบ่
บ่มีตาย สภาพดินบ้านเฮาทั่วไปเนี่ยแหละ
ได้คือเก่า
บ่ได้เป็นปัญหาว่าเป็นดินตมหรือเป็นดินทราย
บ่บ่เกี่ยวแต่บำรุงรักษาคือเก่ารดน้ำใส่ปุ๋ยใส่เนี่ยละธรรมดาละ
อืมก็เอาขี้งัวของเฮาเนี่ยแหละเนาะพ่อมาใส่
ขี้งัวอะไรใส่ขี้งัวใส่ปุ๋ยยูเรียเสริมเล็กหน่อย
ใส่ปุ๋ย ส่วน ท่อนบนขึ้นไปก็
ถ้าบนให้งัวอย่างเดียว
ให้งัว
ทอล่าก็ได้มันก็ยำเหมือนกันได้นี่
อืม
แต่ว่าขันหมูอยากตัดให้หมูไปขายขายให้หมูสินะราคาถูก
ครับ
สองสองต้นบาทนี่ยังนี่แหละประเภทนี้แหละตัวละห้าสิบประมาณห้าสิบตังค์
ครับ ครับ
เพื่อแบ่งหมูไว้ผักปลูกแม่หมด
เฮามีอืม
ขันหมูขันหมูไปซื้อตัดให้งัวเลยนี่ทับให้งัวเลยมันหยำเลยเลยนี่
ครับ โอ้
มันมันนุ่มนะแบบว่ากรอบกรอบ
กรอบเนาะครับ
นี่ก็ลอกก็ได้ทีแล้วตัดตัด
ครับ
นี่เพื่อเพื่อที่สองต้นเลยนี่ตัดตัด
อืม ถ้าตัดถ้าถ้าตัดแบ่งตรงห่างนี่
เขาก็ฝังดิน
ถ้าแบบว่าอยากให้ได้ก็คือตัดสามารถได้สองท่อน ก็คือปลูกสองกอได้เลย
บ่แต่แต่ละท่อนมันเป็นต้นอยู่แล้วเลยเห็นบ่หากงอก
อ๋อเพราะว่ารากมันออกอยู่เนาะพ่อ
เตรียมหอกแซวเลย
อืม ครับ
เออ
เบิ่งใกล้ๆครับ โอ้ หาก
ตัดแต่ละเถียวตัดตัดสั่นจิตเลยตัดจำดินเลย
ครับ
เพิ่งถึงงอกขึ้นมาก็ว่ามันงอกตัดมาอีกเลยมันก็งอกมาอีก
ครับ แล้วปลูกโดนปานใดพ่อ แต่ตั้งแต่พ่อปลูกมาจั่งได้โตขนาดนี้ครับ
ไว้ปลูกมามันได้สองปีแล้วมันหักตัดไปเรื่อยนี่ล่ะ
ส่วนใหญ่ตัดเทื่อหนึ่งเนี่ย กว่ามันจะโตขนาดนี้อยู่ประ
เดือนเดือนครึ่งตัดได้เลย
เดือนเดือนครึ่งตัดได้เนาะพ่อเนาะ
เดือนครึ่งตัดได้
โอ้
เดือนครึ่งตัดได้
ครับ
ตัดงอน้ำกรดนี่คือเก่าเจ้าหมุนเวียนนี่นี่พื้นที่ไร่นี่แหละ
ครับ สามารถที่จะ
หมุนเวียนได้เลย
หมุนเวียนได้เลย มื้อนี้ตัดล็อกนี้
ตัดรอนี่คือกลุ่มตัดนี่กลุ่มตัดแล้ว
ครับ มื้อ มื้อใหม่ก็
ก็ตัดไปเรื่อย
อ่า ก็เวียนไปแล้วก็
ตัวตัวตัดก่อนก็สิงอกขึ้นน้ำกรดนี่สินะ
ครับ
ยาวขึ้นน้ำกรดคือม้วนนั่นก็บ่ตัดได้เบิด
ครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆ
ตัดไปเรื่อย
งัวก็กินไปเรื่อยๆ มันก็โป่งก็เวียนกลับมาเนาะพ่อ
ปงไปเวียนกลับมา
เว้าง่ายง่ายว่าแทบจะบ่
บ่ได้หาหม้องอื่นยาว
บ่ได้หาหญ้าส่วนอื่นมา
บ่บ่ได้เอามาเลยเอาแถวนี้เลย
เป็นหญ้าเจ้าของปลูกเอง
หญ้าหมุนเวียน
ลดต้นทุนได้หลายบ่พ่อ
อุ้ยได้หลาย
ได้หลายแรงบ่ครับ
โอ้ยแต่แต่ซื้อมาก็เบิด เจ็ดพัน ต้นมันน่ะแต่ว่าขายได้
อืม
สองสามหมื่นเลย
ครับ
ลำพันมันน่ะ
ก็ ก็ถือว่าคุ้มทุนสำหรับการปลูกหญ้าแล้ว
คุ้มแล้ว
ครับ
พอหญ้าให้งัวตลอดเลยล่ะแต่ว่าบ่ขายให้หมูดอกใบมันบ่ได้ขายเลย
ครับ
ให้งัวเจ้าของอย่างเดียวแต่ว่าลำพันมันขายได้อยู่ทั้งลุมนั่นงัวลำต้นทั้งลุมมันนะเพราะว่าให้หมูไปปลูกแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับแบ่ง
คันหมูคันหมูไปซื้อก็ให้งัวคือเก่า
อืม ครับแบ่งกัน
แต่ว่าคันเขามาซื้อนำก็เสียราคาถูกๆแถมหมูไปเยอะ
ขายกันเองแบ่งกันไปขาย แบ่งกันไปปลูก เลี้ยงงัว
แถม
แถมพร้อม
แถมแถมเยอะ
อยู่นี่ก็คือบ่ได้เลี้ยงแบบเป็นอาหารคนเลยเนาะครับ
บ่คนบ่มีเลย
เลี้ยง เลี้ยงเป็น
หญ้าอย่างเดียว
หญ้าอย่างเดียว มีทั้งหญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็
นี่เปียกแคระ
มีเนเปียแคระพร้อม
บ่สิเน้นหวานอิสราเอลส่วนมาก
ส่วนใหญ่ให้หวานอิสราเอลเนาะพ่อ
เออนี่นี่เป็นแค่ของแถมเล็กหน่อยเอามาลองปลูกซื้อดอกตัวนั้น
อืม ครับ
ถ้ามันยากก็ตัดให้มันคือเขา
ครับ แต่ว่างัวนี่มักตัวใดพ่อ
หวานอิสราเอล
มักตัวหวานอิสราเอลหลายกว่า
ชอบมาก
ชอบกว่า
ลำมันเคี่ยวกรอบๆเลย
อืม
พอตัดสันแม่นบ่มันมันถึงมีลำทั้งทั้งลุมเนี่ยดินี่ด้านหลังเป็นลำแม่นบ่ล่ะ
ครับ อืม ครับผม
นี่มั่วสามารถปลูกได้นี่มั่วยำมือเก่านี่ยำมือเก่าได้นี่
ยำกิน
ส่วนมากสิตัดนี่แหละตัด
ครับ
จัดม้วนนี่ปลูกได้เรื่อยได้นี่
อืม
ตัดไปสองท่อนได้เลยเพราะแต่ละข้อมันเป็นต้นอยู่แล้วมันปลูกปลูกเอียงถม
ครับ
ปลูกเอียงถมถมโผเล็กน้อย
อ่าพ่อเทคนิคการปลูกนะครับ
เทคนิคการปลูก
ครับ
เอาต้นสั้นๆเลยเนาะ
ครับผม
โอ้สิปลูกทุกตัดตามไปหัวปั๊บ
ปั๊บ
ปั๊บ
ตัดออกแล้ว
ตัวนี้ตัดแล้วตัดแล้วฝังดิน
ครับผม
เดี๋ยวมันมีเสียมเนาะ
อืม
โจ้เลยบ่ เดี๋ยวก็เด้อ
ครับผม
นี่สมมติเขาขุดไหมบ่
ครับครับครับ
ขุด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 
ขุดแล้ว
ถม
ถมครับ
โผเล็กน้อยโผเล็กน้อยเอียงเอียงเยอะเยอะเอียงเยอะเยอะ เอียงหลายๆเลยเอียงผีเลย
ครับ
เอียง ถมมันสิโผล่ขึ้นมาอย่างนี้แหละจุดนี้
อืม
ถ้าลุงโผล่มาได้ม้วนขอต่างๆโผล่มาเบิด
อ
ตัวนี้หายใจซื้อนี่โผล่นี่หน่อย
ืม อ๋อ
แต่ว่าด้านถมแบบงอกขึ้นมาเบิดทั้งลุมม้วนมีตาอยู่แล้วนะ
ครับ
มันมีลำของมันทั้งลุมเนี่ยไม่ขอ
มีหากติดอยู่แล้ว
มีขออยู่ทั้งลุมเนี่ยมัน
แล้วก็สิแตกขึ้นมาตามลำโตเลย
แต่กันมาขอ แต่ละแต่ละเงาท่อนหนึ่งท่อนได้นี่ แต่ละเงา
อืม
หนึ่งท่อนนะนี่
ก็คือพอสิปลูก
โบไป
โดยใช้วิธีนี่เอียง
ใส่วิธีไปแถว
โกนละเอียงเฉียงน้อยนึงเนาะพ่อเนาะ
เสียงเสียงเยอะๆเสียงเยอะมาก
เฉียงเยอะ อืม
เสียงเยอะโผล่เล็กน้อยโผล่เล็กน้อย
โผเล็กน้อย
ถมเยอะ
อืม
เอียงนิดหน่อย
ครับผม
แล้วสิงอกขึ้นมาเต็มนี่แหละ แต่ละเงาแต่ละท่อนท่อนไหนเงาหนึ่งเงาหนึ่งท่อนหนึ่งเลย
อืม ครับ เหลือเลย
เว้ย
<laughs> เบิ่งครับพี่น้อง
พอ แจ็คเท่าไรต้น ท่อนหนึ่งเนี่ยแจ็คเท่าไรต้นเขาก็ตัด
อืม ครับ
ตัดสั่นสั่นจำนี่ไปเลยมันถึงงอกมาอีกคือเก่า
ครับ
ปลูกหลายปีแล้วจะเสร็จปลูกใหม่
อืม
พอมันสั่นดิ
ปลูกเทื่อเดียวเนี่ย
ปลูก
กินอยู่เบิดปีเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าที่เขาโฆษณาเจ็ดปีเขาว่าซั่นนี่
เจ็ดปีอายุของเพิ่น
อายุของเพิ่นพอจังสิได้ปลูกใหม่
ก็คือ ก็คือต้องเคลียร์แล้วก็
เคลียร์พื้นที่ปลูกใหม่
เคลียร์พื้นที่เคลียร์รากของเพิ่นออกแล้วก็ปลูกใหม่
ปลูกใหม่เจ็ดปี
เจ็ดปี
อายุแต่ละปลูกปลูกแต่ละครั้ง
อืม ครับ โอ้ เจ็ดปีนี่ก็ขายงัวไปหลายรอบกำไร
ว้ายหลายรอบแล้วเจ็ดปี
กำไรหลายแล้วเนาะพ่อเนาะ
หลายหญ้าก็บ่ได้ซื้อน้ำไผแล้ว
หลาย อืม นี่ก็ครับ
แต่ว่าหญ้ามันต้องหน้าแล้งต้องรดน้ำรดหยังนำเด้
นี่ก็คือข้อจำกัดอีกด้านหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ขอจังมาคือต้องเอาน้ำ
ต้องมีน้ำ
ต้องมีน้ำ
มีน้ำให้เพิ่น
ให้เพิ่นใส่ปุ๋ยใส่หยังตลอดเทือน
ครับ
แต่ว่าควบงอกก็งอกเต็มที่แล้วกันขันน้ำเต็มที่
น้ำถึง
น้ำถึงปุ๋ยถึง
ปุ๋ยถึง ฝุ่นถึง
งอกเต็มที่
งอกเต็มที่ให้ผลผลิต
ผลผลิตเต็มที่
ได้ทั้งปี
ทั้งปีทั้งปี
ทั้งปี งัวนี่
กินดีด้วย
กินดีพร้อมแล้วก็โปรตีนสูงพร้อมพอเนาะตัวนี้
ผู้ที่สูงผู้ที่สูง
โปรตีนสูงกว่า ของงานแคะตัวนั้นเนาะครับพ่อ
มีมันลำลำอวบมันลำมันใหญ่ลำมันอวบ
ครับ อืม
เจ้าคืออยู่ไหนแล้วคนมาเขามาถ่ายรูปว่าที่ว่าที่นึกว่าเตยหอมมัน
นะ <laughs> มองมองมาแบบผิวเผินก็คือว่าเป็นต้นเตยเนาะพ่อ
โอ้ยบ่แม่ เออดีละเบิ่งว่าบ่เป็นหญ้าดอกเพิ่นว่า เจ้าเขาถ่ายอยู่นานแต่ว่าหมู่บ้านได้ปลูกหลายเลยเห็นใจดีใจนำอยู่
ครับครับ
ที่ขยายพันธุ์นำ
ก็เป็นการจุนเจือกัน
เออ
ส่งเสริมกันให้
เออ
ลดต้นทุนในเรื่องของอาหารสัตว์เนาะพ่ออาหารงัว
อาหารสัตว์บ่แถวเฮามันหาหญ้ายากอยู่เด้
ครับ
หน้าไผหน้ามันแล้วก็มันก็แท้สิปานใดเลยหญ้า
อืม หญ้าธรรมชาติก็มันก็บ่เพียงพอ
บ่เพียงพอคันคันงัวหลายบ่พอคันคันน้อยก็พอเลี้ยงใหม่อยู่
ครับ อืม ครับครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวอย่างเนาะครับ ของสวน หรือว่าอีกหนึ่งนี่ก็อีกหนึ่งตัวอย่างเนาะครับ ของฟาร์มที่เพิ่นเลี้ยงงัวแต่ว่าเพิ่นก็หาวิธีที่จะลดต้นทุนของการเลี้ยงงัวให้ได้มากที่สุด โดยการปลูกหญ้า
ปลูก ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าบ่ว่าจะเป็นหญ้าหวานหญ้าแคะ
หวานอิสราเอล
หวานอิสราเอล
แคระเนเปีย
แคะเนเปียเพื่อจะช่วยลดต้นทุนในการให้อาหารสัตว์ หรือว่าให้อาหารงัวเพิ่นเพื่อจะเพิ่มรายได้ในการขายงัวโดยที่บ่ต้องมีต้นทุนสูงเนาะพ่อเนาะ
ขายงัว บ่ต้นสูง
ครับ
ฝุ่นได้ฝุ่นใส่หน้าพร้อม
ได้ฝุ่นใส่นาพร้อม
ขี้งัวใส่หน้านำ
อืม ครับ จั่งใดก็พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้พี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องเกษตรกรวันหยุดนำเลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดี